สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องของสายเขมร พารวยครับเมื่อนี้มีแนวทางของปู่ฤาษีครับอยู่ถ้ำลำไย มาฝาก เอฟ ซี ว่างวดวันที่สิบหกว่าจะมีตัวใดมาให้ เอฟ ซี ครับทางช่อง ครับ วันนี้ว่าจะมีแนวทางมาฝากจังใดของวันที่สิบหกเมษายนครับ มาติดตามแอดได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับปู
ครับเอาเอา
สวัสดีครับ
โอ้ยพอดีเนาะปูกับบังเอิญ อยากขึ้นมามือนี้พี่
ไม่ ว่าสิพักผ่อนเนาะ ไม่ออกไป
ครับ
ปะไปเลาะเพราะว่า
พอดีขึ้นมา <laughs> ขึ้นมามาพอพอดี
ขึ้นวัดพระเพราะว่า
ครับ เอาเป็นยังไงครับปู งวดนี้ท่านได้ฝันได้ แนวทางฝากบ่น้องวดนี้
ว่าฝันนี่บ่ฝันหยัง หาลังเทือ เป็นปีก็บ่ฝัน
ครับผม
คันยามสิได้หังมาโลด
โอ้เพิ่นสิเข้ามาในจิตในนั่นรถแม่นบ่ครับ
แม่น
งวดนี้ท่านได้ได้แล้วบ่ครับปู
ว่าได้
พอได้ปล่อยฝาก เอฟ ซี พอได้มาซอยเฮ็ดซอยสร้างกับ วัดนี่แล้วครับ
มักตัวเดียวก็มักแต่เจ็ดตัวเดียวเท่านั้นหาใส่เอา
แน่เน่นเน่นเน่นเข้าทางแล้วบัดนี้เนาะ เน่นเน่นว่าเจ็ดสองเหมือนกันนะ เข้าทางเน่นแล้วบัดนี้เอ้า พอดีบังเอิญเมื่อวานนี้นะครับพอผมไปกับเน่นเมื่อวานนี้ใบไม้หล่นลงมาใส่ไปขออยู่หน้า
บอกเนียนเพราะว่า
เอา
ถ้ำครับ
อืม
บ่ต้องเตียงมันเป็นหยังเนี่ย
โอ้ยจะไปดึงไหมล่ะ
ไปขออยู่หน้าถ้ำพอดีครับ
โอ้ยจะมา
เอ้ยคันว่าสิได้
บ่ได้มึง
โอ้ยว่าไก่ไหมล่ะ
มีบุญญาบารมีได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างน้ำเพิ่น
ไปจับตัวนั่น
ลูกหลานลูกเต้าลูกหลานก็มาขอเด้อเพิ่น ใบไม้ปลิวแล้วมาคาบอยู่บาผมพอดีนะครับเรียกมาให้เน้นเบิ่งน้ำ
อืม
เจ็ดหนึ่ง
เน้น เน้นเห็นเป็นเจ็ดหนึ่ง นะครับเป็นเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสอง ปูให้มาเจ็ดตัวเดียวเห็นบ่ครับ
เจ็ดตัวเดียว
ตัวเดียว
เลขวิ่ง
ไก่มันได้ตำกล้องตำกล้องมันได้ตำโทรศัพท์ มันสับส่วนมันแต่ความเลย มันเฮ็ดเฮ็ดมันอยู่ตัว
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเลย เจ็ดแล้ววะ
บ่ ไม่ได้หยุด หยุดอยู่บ่
หยุดแล้ว หนึ่งจุดสอง
ยังลงทุกคนนั่นอยู่ใช่ตัวไม่หยุดดอก
เอาครับปู่อั่นอยากรู้จักในประวัตินี่แต่ก่อนคือว่าปู่มาปฏิบัติอยู่นี่แม่นบ่ครับ
มาตั้งแต่บ่ทันได้มีวัดพู้นแหล้ว
โอ้แต่ยังเป็นดงเป็นป่าอยู่พุ่นบ่ครับ
ยังเป็นป่าอยู่เมิดนำหมดนี่
ครับผม
ไอ้ ก็มาเฮ็ดกับมือล่ะโลดนะ
โอ้ปู่เป็นผู้บุกเบิกบุกเบิกพามาเฮ็ดแรกๆเลย
แต่แรกๆเลย
ครับผม
นี่บ้านนั้น อันเป็นศาลาเฮานี่ก็ มากลผู้เดียว
โอ้หมองปลูกศาลานี่บ่ครับ
แม่น มากลผู้เดียวแต่งผู้เดียว
ครับผม
จั่งค่อย ได้ยกเป็นศาลาขึ้น เข้ามานี่นั่นตั้งแต่ปียี่สิบเจ็ด
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
แม่น
ครับผม
แล้วบัดนี้ก็ มามีพระ พระเข้ามา เข้ามามาเบิ่งมาอันนั้นเบิ่งว่า อยาก อยากเฮ็ดวัด หรือว่าอยากเฮ็ดที่พักสงฆ์นี่แหละก็เลยมา ก่อตั้งขึ้นปีห้าสิบ
ครับผม เนื้อที่คือหลายเด้อครับนี่จักไร่นี่ครับคือจังหลายแท้เบิ่งพื้นที่แล้ว
อันนี้มันเป็นอันมันเป็นดินสาธารณะ
โอ
ขอ้งของชาวบ้าน
ครับผม
มันก็คัน ว่าตามปกติตาม ที่ บ่ทันได้อัน แหย่แจนั่นแจนี่มันก็ มันสิบ่เป็นพันอยู่พุ่นบ่
โอ้เนื้อที่เป็นพันไร่พุ่นบ่ครับ
เพิ่นแล้ว
ปะโถ
ยาวไปพู้นตะวันตก
ครับผม อืม ให้ว่าปู่มาบุกเบิกแต่แรกบัดนี้ก็มีพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็ผ่านทางมาเพิ่นก็มาพักแรมอยู่เรื่อยแหล้วแม่นบ่ครับปู่
แม่น มามีมามีไอ้ ผู้ทุยผู้เพิ่น เป็นหลักผู้เพิ่น ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นพา เฮ็ดพาทำพา สร้างขึ้น
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็บ่อยู่นำแล้วเพิ่นก็ไป จักปีแล้ว
โอ้เพิ่นมรณภาพอยู่นี่เลยบ่ครับพ่อ
บ่อยู่บ้านเพิ่นเพิ่นเป็นพ่อธรรม
โอ้ครับ
แล้วก็ พระก็พัดหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเข้ามาอยู่เรื่อย ก็บ่ แต่ละองค์มาก็ เดือนสองเดือนก็มีคือเปลี่ยนปีเปลี่ยนพรรษา เป็นสามพรรษาจั่งซี้ก็มี
ครับผม
หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่บ่ บ่คงที่
ครับผม อีกอย่างหนึ่งก็ก็อยู่ห่างไกลหมู่บ้านแน่เนาะครับเนาะไฟก็บ่มีใช้
ไฟก็บ่มีใช้ ก็อยากห่างบ้านจักหน่อย
ครับผม แต่ว่าพื้นที่เป็นตาอยู่ดี ทิวทัศน์ก็งามครับ ทิวทัศน์ดี
อยู่นี่มันมันสงบดีมันเป็น บ่อนปฏิบัติ
ครับผม ที่เหมาะแก่การปฏิบัติของพระสงฆ์องค์เจ้าผู้คนมักสงบนะครับ เป็นให้ว่ามีแต่พื้นที่ที่เป็นของแต่เก่าแต่แก่เนาะครับเนาะ
แม่น
ก็มีแต่บูรณะขึ้นใหม่ก็มีพวก ห้องน้ำพวกกุฏิจังซี่ โอ้หินแต่งไว้แล้วห้อยพระบาทนี่ก็มีมาแต่โดนแล้วมันบ่ครับปู่
ก็มาก็เห็นโลด
อันห้อยพระบาทนั่น
มาเห็นโลด
ครับผมผมไปอยู่เมื่อวานก็เน่นหน่อยขึ้นไปเบิ่งอยู่ครับ เน่นไปเห็นลูกแก้วอยู่บ่เอา <laughs> กลับขึ้นมาบ่เห็นซ้ำมาสิมาเบิ่งนำ
แน่คือบ่เอา
ปู่เพิ่นให้แล้วก็บ่เอา เห็นลูกแก้วอยู่นี่นั่นมาเบิ่งบ่เห็นเลย กลับขึ้นมาผมมาเบิ่งนำ
ตอนตอนเห็นเห็นเน้นบ่เอาเด้ เพราะตอนเห็นเน้น ขอเอาในแม่มันบ่ได้ย่างไก่แต่เพิ่น
อืม นั่นแหล้ว
พอกลับมาเพิ่นก็บ่เห็นแล้วบัดนี้
อือ ตอนไปขึ้นไปบ่เห็น ตอนลงมาเห็น
อืมบ่เอาเนาะ
บัดทีนี้กำลังสิก้าวไปบัดตีนไปเหยียบไปเหยียบ
เหยียบก่อนเนาะ นี่ตามขากล้องนี่พ่อ เห็นปั๊บก็ขอ
ยังว่าเพิ่นว่า ผู้สิมาเฮ็ดมาอันนั้นอยู่นี่ มีพระกับเณรน้อยเพิ่นว่า
ครับผม
ก็ ถามาฟังมา นี่ก็จังว่าเห็นเห็นเณรน้อยนี่กับพระนี่เข้ามาเนี่ย
อ๋อโอ้มีมีผู้เพิ่นนั่น
<laughs>
บอกไว้ก่อนแล้วแม่นบ่ครับมีเกจิมีหยังเพิ่นบอก
ใส่
เพิ่นบอกไว้แล้ว
ไว้ก่อนแม่นบ่ครับ
บอกไว้ก่อน
เพิ่นบอกไว้แล้วอยู่ในนี้
คือเขาใส่หม้อใส่หยังไว้นี่ละ ทำนายไปก่อนนะ
อืม
ว่ามันสิมีผู้มาอยู่นะ
อ่า
ก็คือทำนายเพิ่นนั่นล่ะ
นั่นแหละ
ก็น่าจะเป็นไปได้เนาะครับเนาะฟังนี้ก็ได้
แม่น
เพราะว่า ได้แล้วก็อาจารย์ก็ว่ามันอยู่ในพื้นที่นี่ระยะ
บ่
ทางห่างกันเป็นเกือบสองร้อยกิโลพุ่นเด้ครับมา
สองร้อยกิโล
เพิ่นแล้ว
ครับกว่าพระอาจารย์มันสิ
เดี๋ยว พระอาจารย์
โอ้ย
มานี่อุ้ย
พระอาจารย์ก็นิมิตเห็นแล้วก็มีแม่ขาวพ่อขาวนิมนต์มา นิมนต์มาอยู่ อาจารย์อย่ามาอยู่นี่ซะไปผมนิมนต์ไปอยู่ทางอื่นเพิ่นก็นิมิตเห็นหม่องนี้โลดนะอาจารย์
ครับ
เห็นขับเห็นหยังโลด
ระยะทางเกือบสองร้อยโลเนาะยังมานั่น
มันก็นิมนต์มาพี่
บังเอิญอาจ ก็บ่แน่นะครับอาจสิมาบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นอีกได้อีก เพราะว่าก็อาศัย เอฟ ซี อาศัยผู้เพิ่นใจบุญแล้วเนาะ มาซอยเฮ็ดซอยสร้างขึ้น
จังซั่นตัวจังค่อยสิ เป็นวัดเป็นว่าขึ้น
ครับก็บูรณะขึ้นไว้นะครับ แต่ว่าติดถนนใหญ่อยู่แต่ว่าไฟนี่ที่เนาะคันไฟอำนวยความสะดวกมีไฟนี่เฮ็ดคักโลดแล้ว
บ่คัน มี พระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์เพิ่นมาอยู่เป็นหลักเป็นอันนั้นแล้วนั้น ไฟนี่ก็คือสิบ่เป็นปัญหาดอก
น่าจะมาได้แม่นบ่ครับ
เพราะว่า ดึงมานี่เขาเจ้าก็ดึงมาแล้ว ไอ้ สวนอยู่หน้าวัดเฮานี่นั่น เขาเจ้าบ่เอานำหมู่ซื่อๆคันซั้นมาฮอดพี้แล้ว
อืม
อืม
ส่วนเพิ่นบ่เอา
สวนหลังนี้เพิ่นบ่เอา คันซั้นมาฮอดพี้แล้ว
ครับโอ้
ตอนนั้นผัดบ่
ก็น่าจะได้อยู่
บ่มีพระอยู่
อืม มันมันจะดึงมาบ่มีพระอยู่ก็เลยบ่ได้
แม่น
ถ้ามีพระองค์สูงเจ้าอยู่ก็เลยได้
นั่นแหละครับค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปก็สิได้อยู่ดอกครับ เพิ่นก็สิดึงมาให้ได้อยู่ดอก
เอา คัน คันแม่น อาจารย์เพิ่น อันนั้นคือว่านั่น
เดี๋ยวมาเฮ็ดมาสร้างอีหลีก็ให้ได้เนาะครับเนาะ
ก็สิ นะ แม่น
ก็ได้ย้อนนี่ละโชคลาภไปนำนี่ละครับปัว
นี่แหล้ว
<laughs> เนาะน่าสิได้เฮ็ดได้สร้างสมัยทุกมื้อนี่แฮ่งโรคภัยไข้เจ็บแฮ่งจังซี่บัดนี้ฮะ ยังก็ยากกับไปทั้งโชคทั้งลาภนี่แหละครับก็ยังสิได้มาเฮ็ดมาสร้างนำ
เอา
ก็ให้
ได้อยู่ดอกเฮา
ปู่
ได้อาจารย์
เพิ่นอยู่นั่น
นั่นเพิ่นมาอยู่นี่แล้วก็ สิบ่ ตึมให้เฮาอยู่บ่
ครับผมเอ้ยสาธุให้เขาตึมตึมมึงห้วยจังน้อยนี่
<laughs> เออ
แน่นพุ่นแล้วครับรถ
เอ้ย
<laughs> ลานจอดพ่อบ้านนะกันเขาเรื่อยๆครับ
เอา
ซอยกันหลายๆทางเนาะปูเนาะ
แม่น
หลายๆทางซอยกัน จังปูได้เจ็ดเนาะเน้นหน่อยได้หนึ่งได้สองมาใส่กันว้ายเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองละคักแล้วครับ
มีหนึ่งในสอง
เอาลองมึงนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับพินิจพิจารณาเอานะครับ ขอบบุญขอบคุณปูหลายๆนะครับ ที่ให้แนวทาง แก่ทั้งช่องนะครับ แก่ปูก็ มีเวลาก็ออกมาอยู่เรื่อยๆนะปูเด้อก็ได้มา ให้แนวทางมาเป็นแนวคิดนะครับ
ว่าแต่บ่อืมว่าแต่บ่ได้ไปไสนั่นแม่นขึ้นพี่โลด
ครับ ปูครูอยู่มาก่อนแล้วก็แนะนำอันใดดีอันใดงามล่ะครับ ให้ปูมาแนะแนวทางมาสวยเห็ดสวยทำนะครับ ก็ใส่ปูปูอยู่มาก่อนแล้วนี่ก็ ลังเทือลูกหลานมาอยู่ที่หลังบ่รู้ดิเนาะจานนุ่นเตียง
แม่น
ลังเทือบ่รู้ดิ สิเฮ็ดจังใดไปจังใดก็สิถูกต้องท้องล่ำน้ำเพิ่นจังซี่นะครับ
เอาจังค่อยเฮ็ดค่อยว่ากัน
ครับผมขอบคุณปูหลายๆ
อ่า
คร
ครับ
สาธุ
ับ
นี่แหละครับสำหรับแนวทางนะครับของปู่ฤาษีบวกกับสามเณรเนาะครับเนาะสามเณรสายเขมรนะครับ ปู่ฤาษีเพิ่นเด่นให้เจ็ดตัวเดียวนะครับ ส่วนสามเณรเพิ่นให้หนึ่งตัวเดียวหนึ่งเอาหนึ่งกับสองนะครับ มาแน่ว่าซั่นพี่เณรเพิ่นว่าเห็นเมื่อวานนี่นะครับ ไปในถ้ำกับแอดเมื่อวานนี่นะครับเพิ่นเห็นหนึ่งกับสองนี่แหละเอาหนึ่งกับสองใส่เจ็ดเลยนะครับ ก็เลยเป็น
ขยายขยายให้นะขยายให้นะขยายให้นะตัวนั้นเออ
เฮ็ด ให้ ให้เป็นเจ็ดหนึ่งแล้วก็เจ็ดสองนะครับ
ครับ ใคร เอฟ ซี บ่เห็นก็ต้อง
เห็นชัดบ่น้อครับ
ขยาย
เอฟ ซี ทุกท่านครับ
จะฝ้าวหาวถ้าได้แล้วอยู่ <laughs> พ่อให้จับให้ซื้อบ่ได้หาวเอ้ยจับไปนั่นซื้อเลย บ่โดนดอกก็พอได้ที่ดอกนี่พ่อให้จับไปซื้อ
อืม
พ่อบ่เห็น
นี่ครับเอาลองมึงนะครับเด้อเอฟ
นี่พ่อตรงเตงบ่เห็น
ซี ทุกท่านครับ นี่ครับในงวดนี้นะครับ
ครับ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะครับ บนเลื่อล่างกับพินิจพิจารณาได้ครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับบวกไว้เลยนะครับ บนบวกล่าง แล้วก็หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับทางช่องสนับสนุนให้หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเพียงเท่านั้นนะครับบ่ได้มอมเมาให้ลุ่มหลงในการพนันสิ่งอื่นแต่ประการใดนะครับมักชอบกระจัดคัดกระพานนะครับ
ตัดเลยตัวนั้นก็ตัดรถ
สายเขมรพร้อมด้วยปู่ฤาษีนะครับ ที่ให้แนวทางนะครับพอได้ถ้าถูกก็ได้ก็อย่าลืมนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันบูรณะปฏิสังขรณ์
กดอันนั้นเนี่ยเออกดอันนี้ค่อยเบาเนี่ย
บูรณะปฏิสังขรณ์อยู่ที่วัดถ้ำลำไยแห่งนี้นะครับเอาสำหรับคลิปนี้พร้อมลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกทุกท่านครับผม
ครับ